ขอเจริญพรนะศรัทธาญาติโยมทุกคน อาตมาภาพพระมหาเกียรติศักดิ์ กิตติสกโก ตอนนี้มีโอกาสได้มาเข้ารับการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย รุ่นที่ห้า ณ วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เหตุที่ได้มาในโครงการนี้ เพราะว่าได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกอบรมการเทศน์บนธรรมาสน์ซึ่งไม่ได้มีประสบการณ์ตรงกับตัวเอง แล้วคิดว่าการเทศน์บนธรรมาสน์เนี่ยเป็นเรื่องที่งดงาม และเมื่อได้มีโอกาสได้เข้ามาในสถานที่แห่งนี้ ต้องบอกว่ามีความเพียบพร้อม ทั้งทางครูบาอาจารย์ ทั้งทางทีมงานที่รับการฝึกฝนมาอย่างดี แล้วความรู้ที่ได้รับก็คือมีการฝึกเทศน์ มีจรรยานักเทศน์ มีระบบการสอน มีเครื่องมือวิธีการในการพาไปสู่ความรู้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน ซึ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งท่านได้เมตตา มอบทุนเพื่อที่จะจัดให้มีโครงการฝึกอบรม พระนักเทศน์ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนทุกๆรูปนะครับ ที่ได้มาฝึกฝนร่วมกันในครั้งนี้ เพราะว่าเมื่อกลับไปแล้วเนี่ยไม่ว่าอยู่ที่วัดใดก็ตาม เหมือนอาตมาภาพเนี่ย ไปอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ ก็มีความตั้งใจเลยว่าเมื่อจบโครงการนี้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยตั้งใจไปจัดเทศนาทุกๆวันที่อยู่ที่วัด หรือมีโอกาสก็จะไปสอนไปฝึกให้กับ เพื่อนสาธมิกที่อยู่รอบข้างเพื่อให้เป็นประโยชน์เป็นรูปแบบที่งดงาม รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี การเทศนาบนธรรมาสน์อย่างถูกต้องสืบต่อไป